คู่นะครับนั่นแหละนะครับเนาะผลที่ออกเลยนะครับก็จะเป็นที่ใน 9304 ไม่มาตรงๆเนาะงวดนี้แต่มาเป็นในตัวกลับนะครับเนาะ9339เนาะ สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆหวยนะครับช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะมาแล้วนะครับเนาะฟ้าไปซื้อนะครับเนาะเลขนี้แหละนะครับเนาะขอให้มาอีกแล้วกันนะครับเป็นงวดที่7งวดติดนะครับนั่นแหละเป็นสูตรหวยลาวนะครับส่วนในชุดสรุปลงให้ไปแล้วนะครับในคลิปก่อนหน้านี้ก็น่าจะได้ดูหลายท่านแล้วแหละนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้โชคดีชุดสรุปก็ขอให้แตกนะครับ2ตัวกันอีกแล้วกันเนาะสำหรับในงวดนี้งวดก่อนก็เน้นๆใน4คู่นะครับแล้วก็โชคดีกันไปหลายท่านนะครับถูกกันเยอะนะงวดที่แล้วนี่วันนี้ก็ขอให้ถูกอีกแล้วกันนะครับเนาะอ่ะเผื่อใครอยากจะนำอยากจะตามในสูตรนี้นะครับใครชอบก็ตามนะครับใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับเอาไปดูเป็นเพียงแนวทางเด้อนะครับเนาะเข้ามา6งวดติดนะครับเนาะสูตรนี้นะครับอ่ะนะครับสูตรก็จับได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเป็นสูตร8คู่นะครับมาดูกันนะครับเนาะก็ มาหาในวันที่12นะครับเนาะ ก็เด่น2ตัวมา1ตัวนี่เป็นบรรทัดพร้อมนะครับงวดนี้2ตัวมา1ตัวนี่ เราจะเอาหลักนะครับหลักพันหลักร้อยแล้วก็หลักสิบ นะครับแล้วก็นี่แหละจับบวกกัน 1,110 บวกกันนะครับแล้วก็จะ6เป็น7เพิ่มแต้มเนาะ3บวกกับ6ได้9 9บวกกับ0 9บวกกับ1นะ9บวกกับ1ก็จะเป็น0นะครับ0เพิ่มแต้มไปนะครับก็จะได้1นี่แหละนะครับเราก็จะได้ตัวเด่น2ตัวมา1ตัวนี่ ตัวเด่นของงวดวันที่12นะครับนี่1มาแล้ว อ่ะโอเคนะครับต่อไปตัวที่จะมาจับเลยนะครับก็จะนำนับในที่ในหลัก10แล้วก็หลักหน่วย นี่แหละ1บวกกับ1นะครับก็จะเป็น2ตัวนี้จะลดแต้มนะครับเนาะ นี่ได้ในชุดแรก ชุดที่2นะครับเราก็จะนำนะครับในที่ในหลักนะครับหลัก พันหลักร้อยหลักหน่วยนะครับหลักพันก็จะเป็น4หลักร้อยเป็น10หลักหน่วยก็จะเป็น1ยี่บรรทัดขึ้นมาใส่ <laughs> นี่แหละนะครับเนาะ ก็เป็น4 4บวกกับ6นี่ก็จะเป็น0เนาะ0บวกกับ1นี่ก็จะได้1นะครับ ถึงขั้นตอนตรงนี้เราก็จะลดแต้มเหมือนกันนะครับเนาะจาก1ก็จะเป็น0นี่แหละ เห็นไหมครับมีชนกันนะก็ตัดไปนะครับทั้งวันไหนชนกันแบบนี้ ผลออก8811นั่นแหละนะครับเนาะ ต่อมาหาวันที่14นะครับทำเหมือนเดิมเลยนะครับ2ตัวมา1ตัวนี่ก็คือจะเป็นในสีแดงๆตรงนี้แหละนะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหลักพันหลักร้อยหลักสิบนะครับ8บวก8เป็น16 6บวกกับ1ก็จะเป็น7 7เพิ่มแต้มไปเป็น8นะครับนี่แหละ8คู่เนาะไม่มากไม่ไม้นะครับไม่น้อยไม่เยอะกำลังพอดีตัวที่มาจับเลยนะครับก็ นี่แหละชุดแรกนะครับ10กับหน่วย จะบวกกันลดแต้มนะครับ1บวกกับ1ก็จะเป็น2ลดแต้มไปเป็น1อีกชุดหนึ่งก็คือจะนำในหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นหลักร้อยหลักหน่วยจะบวกกัน9บวกกับ8เป็น7 7บวกกับ1นี่ก็จะเป็น8นะครับเนาะเป็น8ทำอะไร ลดแต้มสิครับนี่เลย อ่ะก็จะได้ใน8ชุดนี้นะครับผลออกก็คือ1 2 7 7นี่ก็มา77 2งวดแล้วนะครับต่อมานะครับหาวันที่17 2ตัวมา1ตัวนะครับก็นี่แหละเอาสีแดงเลยจะบวกกัน1บวกกับ2เป็น3 3บวกกับ7นะครับก็จะได้10เป็น0เนาะเพิ่มแต้มไป ก็ขอให้มันเดินดียาวๆสัก100งวดติดนะครับเนาะ <laughs> ก็สัก7-8งวดนะ ส่วนตัวมาจับนะครับก็นำนี่แหละ7บวกกับ7เป็น4ลดแต้มไปเป็น3นะครับแล้วก็อีก2ตัวก็คือหลักนะครับหลักหมื่นหลักร้อยหลักหน่วย7บวกกับ2นี่เป็น9เนาะ9บวกกับ7นี่ก็จะได้6ลดแต้มไปเป็น5เด้อ นั่นแหละนะครับเนาะก็จะได้นะครับในตัวเลขในชุดนี้นะครับเนาะสำหรับผลที่ออกเลยนะครับก็จะเป็นในที่ใน1667นะครับนี่ก็มาในที่16นะ ก็ยังเข้าต่อเนื่องนะครับต่อมาหาวันที่19นะครับ เป็น2ตัวมา1ตัวก็จะนำหลัก1บวกกับ6นะครับเป็น7 7บวกกับ6นี่ก็จะเป็น3เนาะเพิ่มแต้มไปเป็น4ไปไปไปยาวๆเนาะสูตรนี้ ตัวที่มาจับเลยก็ นำ2ตัวล่างงวดก่อนนะครับ2ตัวบนสิฮะ6บวกกับ7นี่ก็จะเป็น3ลดแต้มไปก็จะได้2นะครับอีกชุดหนึ่งนะครับก็จะนำ8บวกกับ6นี่เป็น4นะครับเนาะ4บวกกับ7เป็น1ลดแต้มไปเป็น0นะก็จะได้ใน8ชุดนี้นะครับผลที่ออกเลย1 1 3 2นะ มาตรงๆเนาะงวดก่อนก็เป็น16ตรงๆนะครับอ่ะวันนี้ลองดูว่าจะมาตรงๆไหม นะครับหาวันที่21นะครับเด่น2ตัวมา1ตัวก็จะนำนะครับ100 1,110นะครับจะบวกกัน1บวกกับ1ได้2 2บวกกับ2ได้2บวกกับ3ได้5เพิ่มแต้มไปเป็น6 5 กับ 6 นะครับ2ตัวมาที่ใน1ตัว ตัวนี้มาจับเลยนะครับนำ2ตัวบนเนาะงวดก่อนหน้านะครับ3บวกกับ2นี่ก็เป็น5เนาะ ลดแต้มไปก็จะได้4นะครับอีกชุดหนึ่ง ก็จะเป็น6นะครับ6บวกกับ1เป็น7 7บวกกับ2นี่ก็จะได้9ลดแต้มไปเป็น8นะครับ นั่นแหละเราก็จะได้นะครับในที่ใน8ชุดนี้ผลที่ออกเลยก็จะเป็นในที่ใน4 3 5 4มาตรงๆอีกแล้วครับพี่น้องครับนั่นแหละนะครับเนาะอ่ะก็กี่งวดแล้วเนี่ยนะครับ5งวดแล้วเนาะ1 2 3 4 5อ่ะ5งวดแล้วนะครับอ่ะต่อมาหาวันที่24นะครับเนาะ2ตัวมา1ตัวเลยก็นำหลักร้อย1,110นะครับ4บวกกับ3นี่ก็จะเป็น7นะครับ7บวกกับ5นะครับก็จะเป็น12เนาะ2 3นะครับ2กับ3นะครับแล้วก็ตัวที่มาจับเลยก็เอา2ตัวบนงวดก่อนหน้านะครับ5บวกกับ4นี่ก็จะได้9ลดแต้มไปเป็น8นะครับ แล้วก็อีก2ตัวนี่ก็จะนำในที่ในหลักหมื่นนะครับบวกกับหลักร้อย นะครับ3บวกกับ3ก็จะเป็น6นะครับ6บวกกับ4นี่ก็จะเป็น0ลดแต้มไปนะครับก็จะได้9นะครับแสดงว่างวดนี้นี่ไม่เยอะนะครับเนาะก็ตัดในชุดนี้ไปก็จะเหลืออยู่6คู่เนาะจากที่เป็น8คู่นะครับนั่นแหละนะครับเนาะผลที่ออกเลยนะครับก็จะเป็นที่ใน9304ไม่มาตรงๆเนาะงวดนี้แต่มาเป็นในตัวกลับนะครับเนาะ9339เนาะแต่มันชนกันนะครับในที่39ยังไงก็ขอให้มาอีกแล้วกันเนาะในงวดที่จะถึงนี้นะครับสำหรับในวันที่26มาเด้อมาเด้อสูตรนี้พอลงสูตรไปปุ๊บเนี่ยดุดปั๊บซะล่ะ <laughs> ไม่เอาสิตรงเข้าเนาะอ่ะนะครับ2ตัวมา1ตัวก็หลัก9บวกกับ3บวกกับ0นะครับก็จะเป็น2วันนี้งวดที่แล้วเลยเนาะ2กับ3นี่ ก็ขอให้มันชนกันแล้วกันนะก็จะได้น้อยๆคู่ นะครับตัวแรกเลยนะครับก็คือนำหลักนะครับ2ตัวบนงวดก่อน0บวกกับ4ก็จะได้4ลดแต้มไปเป็น3เลขสีบวกตัวเก่าบ่เนาะนี่เนาะนะครับ3 4ก็มาแล้ว2 3ก็มาแล้วเหลือ2 4กับ3 3เนาะ เรามาดูในอีกชุดหนึ่งนะครับก็คือนำในหลักหมื่นบวกกับร้อยนะครับ1บวกกับ3เป็น4นะครับมาบวกกับหลักหน่วยอีกนะครับเนาะ4บวกกับ4เป็น8ลดแต้มไปเป็น7นี่แหละครับได้ในชุดนี้8คู่8ชุดนะครับก็ลองดูนะครับว่าจะมาตรงไหมนะครับหรือมาในตัวกลับนะครับเพราะว่างวดที่แล้วนี่ก็เริ่มมาในที่ในตัวกลับแล้วนะครับเอาไปดูเป็นแนวทางนะครับในการไปเลือกซื้อหวยลาวพัฒนานะครับเนาะถ้าถูกนี่ก็ยินดีนำเด้อนะครับเนาะถ้าผิดนี่ก็ตั้งขอโทษขออภัยนะครับเนาะอ่ะนะครับก็ขอให้มา7งวดติดแล้วกันเนาะเนี่ยแรกๆก็มาตรงๆอยู่เนาะ มีในงวดที่แล้วเนาะมาในตัวกลับ 77 11 นี่แหละ 1 งวด 2 งวด 3 งวด 4 งวด 5 งวด 6 งวด 7 งวดติดนะแม่สาธุนะครับเนาะในสูตรนี้ ใครชอบก็ติดไว้ใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับอีกแนวทางหนึ่งเท่านั้นนะครับเนาะถ้าท่านไหนไม่ชอบก็ไปติดตามนะครับในชุดสรุปได้นะครับแล้วก็มีสูตรอื่นๆด้วยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นในสูตรที่ลงให้ก่อนหน้านี้ นี่เลยนะครับสูตรนามสัตว์ ชนกันในสูตรเมื่อกี้นะครับเนาะนี่สูตรนามสัตว์ในงวดล่าสุดนี่เป็นสูตรที่ปรับสูตรใหม่นะครับเนาะสูตรนามสัตว์นี่นะครับไม่ได้จับแบบเดิมๆแล้วนะครับเนาะซึ่งเลขนามสัตว์มันก็เป็นตัวเด่นได้เหมือนกันนะครับเนาะก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยยังไงใครที่ไม่เคยถูกเลยนี่ก็ขอให้ถูกโชคดีกันนะครับในงวดของวันนี้แล้วกันนะครับสำหรับในหวยลาวพัฒนานะครับเนาะนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ